AUDI FAMILY
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง
อุ้ย
AUDI FAMILY นะคะ ตอนนี้เราเจอตู้ทำสติกเกอร์ชื่อนะคะ
อุ้ย
เดี๋ยวเราจะ
แต่นี่นะครับ
มาทำสติกเกอร์ให้ออดี้ใช่ไหม ตู้แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้อะสติกเกอร์แบบนี้ นะคะอ่ะพี่โต้เราจะเอาอันนี้มันจะเป็นอันเล็ก
นี่ครับ
เราเอาประมาณไหนดี อันนี้เนาะ หรือว่าเรา 36 ดวง
อันนี้
มี50ดวง24ดวง แล้วก็18ดวงก็จะใหญ่ขึ้นมา
อ๋อ 36ดวง
เอา36ดวง เป็นชื่อเล่นนะ ของออดี้เป็นชื่อ ของออดี้จะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยคะ
ภาษาไทย
ภาษาไทยพี่โต้
ที่เอาเป็นภาษาอังกฤษ
อ้าวอันนี้ได้อันเดียว
อย่างนั้นเหรอวะ
มันก็ต้องเอาอันนั้นนะดิ
อ๋อต้องเอาอันนี้เอ้าแต่ว่าอันนั้นมัน ก็ต้องได้ออดี้ออโต้
อันนี้อ่ะ เราเอาอันนี้นะคะ อ่ะพี่โต้เขียนชื่อภาษาไทยค่ะ ชื่อน้อง
แล้วเชียร์
ชื่อน้อง
เอ้า
ไหนออดี้
ออดี้นิพาธรไหม
ไม่นี่เขามีให้เลือกฟอนต์ด้วยพี่โต้กดดูนี่ฟอนต์1ฟอนต์4เออฟอนต์เอ้ยฟอนต์เนี้ยโต้เนี่ยฟอนต์เนี้ยเออ
นี่เหรอ พี่เอาเป็นภาษาอังกฤษ
พี่โต้เป็นภาษาอะไร ออดี้มานี่ค่ะ ออดี้เขาก็ไปวุ่นวายกับตู้ถ่ายสติกเกอร์นะคะ แต่คุณแม่ไม่ถ่าย นี่เครื่องมีปัญหานิดหน่อยนะคะออดี้แฟมิมิลี่ไม่หรอมีลี่เหรอ
Family Family ใช่ไหมครับคุณ
ได้ชื่อแล้วนะคะ AUDI FAMILY เลขที่ 22 ที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็นี้โต้ธนานะคะ เลขที่ 10 สตรี3นะคะ ต่อไปเลยเรามากดยืนยัน เอาฟอนต์นี้เหรอ
อ๋อฟอนต์นี้ฟอนต์นี้ฟอนต์บี
เราฟอนต์ 2ฟอนต์ B อุ้ยฟอนต์ B สวยไหนเราลอง C ดิ C ก็เฉยๆ
แม่เร็วๆเดี๋ยวมันจะเด้ง
เอา B เนาะ
ใช่
โอเค เท่าไหร่ นี่เรากรอกโค้ดก่อน
อ๋อแม่เป็นอย่างนี้
อ๋อ มันเป็น2อันนะ ไม่ได้ มันได้ชื่อเดียว ทำไงอ่ะพี่โต
อ๋อเราก็ต้อง
เฮ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวพึ่งแล้วมันไม่มีให้เลือกหรอ เลือกรูปอ่ะ หรือว่าไม่มี
ไม่มีครับ
อ๋อเราเลือกอันนี้มันก็จะเป็นรูปนี้เหรอ
เนี่ยเราอยากได้อันเนี้ยของ
พี่โต้ค่อยไปทำวันหลังได้ไหมอ่ะ ให้น้องก่อน โอเคไหม ฮะ
โอเคงั้นเราก็เปลี่ยนอันนี้
อ๋อพี่โต้เขาน่ารักมากเลยนะคะ
งั้นเราก็เปลี่ยนอันนี้เป็น
เปลี่ยนเป็นแบบนี้นะคะ LY ค่ะพี่โต AUDI FAMILY ไปเลยนะคะ เอ้ย อันนี้แม่แบบว่าเปลี่ยนเป็น Audi นิพาธรนิพาธร Audi ได้ปะ จะพอปะ เปลี่ยนแปลงกันนิดหน่อยนะคะ เพราะว่า เขาจะมีให้เลือก3แบบ น่าจะเป็นแบบประมาณนี้ เรารอดูนะคะ เขาก็จะให้เราสแกนจ่ายตังค์ อันนี้มีรับส่วนลดด้วยนะ ได้ยัง นิพา
นิพาธร
ทอทง รอเรือ เว้นหน่อยเว้นหน่อย นิพาธรออดี้22โอเคไหนลองกด
เป็นไหมอันนี้
ยืนยัน อ่ะยืนยัน ฟอนต์บีนะคะ ยืนยัน นี่สวยไหมออดี้เป็นนิพาธรออดี้22ชอบไหมคะออดี้ ชอบไหมคะ มันจะเป็นแบบนี้เป็นรูปผู้หญิงด้วยออดี้ชอบไหม
อุ้ยแม่มีส่วนลดกรอกส่วนลด
ใช่ เอาไหมเอาอันนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรากรอกส่วนลดก่อน แล้วแม่แหม่มขออนุญาตกรอกส่วนลด แป๊บหนึ่งนะคะนี่เรากรอกส่วนลดไปนะคะ10 บาทเราเสียแค่40 บาทเดี๋ยวเราจะออดี้เดี๋ยวเราจะมารอรับตรงนี้นะคะเดี๋ยวออดี้รอรับนะยืนยันเลยไอ้พี่ลองกด
ยืนยันเลยนะครับ
แต่เราจะจ่ายผ่านอ้าว แป๊บหนึ่งนะ
มันไม่มีแบบเงินสดครับ
แม่เพิ่งโอนทรูไวเลตเองอ่ะอันนี้ได้ไหมอ่ะพร้อมเพย์เหรอ
พร้อมเพย์ได้ครับ
ได้ปะ ได้ยังไงอ่ะ
ก็ต้องกดเข้าไป
ตายอ่ะ
นี่ไง
อ่ะแป๊บหนึ่งนะคะแล้วค่ะออดี้มาเอาแล้ว ออดี้ไม้มานะคะนี่ออดี้ชอบไหมคะไหนดูสิ
นี่ครับมาดูว่าตรงกับอันนี้
ตรงมาเหมือนป้าเหมือนป้า นี่นิพาธรเอาไปติดในกล่องดินสอนะคะมานี่สิชอบไหมคะ
เป๊ะ
คือออดี้ไม่ได้สนใจอะไรนะคะมีแต่พี่โต้นะคะที่สนใจน่าจะทำเป็นชื่อพี่โต้ไปเลยนะ ว่าไหมหรือว่าน่าจะเขียนเป็นออดี้เด็กดื้อเนาะ
ใช่
เออป่ะใครชอบคลิปนี้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง AUDI FAMILY ด้วยนะคะบ๊ายบาย